สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit เก้าเก้า คลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับเรื่องที่ผมจะเล่านี้ผมไม่เคยเล่าที่ไหนเลยครับและมันก็เป็นเรื่องที่ผมลืมไม่ลงเลยจริงๆย้อนไปเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วผมจะกลับบ้านที่สงขลาผมเลยชวนแฟนผมไปด้วยออกเดินทางช่วงดึกๆขับรถไปกันสองคนผมเป็นคนขับแฟนนั่งข้างๆพอเข้าเขตสงขลาช่วงถนนสายเอเชียรถจะติดมากๆผมเลยวกเข้าทางลัดซึ่งเป็นทางเปลี่ยวมีโค้งเยอะหน่อยคนพื้นที่จะรู้ดีครับ ผมก็ขับไปเรื่อยๆผ่านตามโค้งแล้วโค้งเล่าแฟนผมก็นั่งมองสองข้างทางไปเรื่อยๆจนจะผ่านโค้งหนึ่งที่มีต้นโพใหญ่ผูกด้วยผ้าสามสีน้ำแดงของเล่นชุดไทยห้อยและวางเรียงรายผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่บีบแตรแต่จะยกมือขึ้นไหว้แทนผ่านต้นโพนั้นไปจนจะถึงโค้งก็เห็นหญิงสาวผมยาวก้มหน้าโบกรถอยู่แฟนผมตะโกนเลยครับสินสินอย่าจอดนะมึงขับไปเลยกูชักไม่มั่นใจว่ากลางคืนแบบนี้ผมก็คิดแบบนั้นครับเลยขับผ่านเธอไปจนพ้นโค้งคราวนี้รู้สึกว่าในรถมันชักเย็นๆแปลกๆแฟนผมก็ดันปากไวพูดสวนขึ้นมาเลยอย่ามายุ่งกับพวกกูกูไม่กลัวมึงหรอกผมนี่นั่งเงียบเลยครับจนจะผ่านไปอีกโค้งก็เจอผู้หญิงคนเดิมโบกรถอีกแต่คราวนี้มันน่ากลัวตรงที่เธอไม่ได้ก้มหน้าแต่กลับมองมาทางพวกผมตานี่แดงก่ำผมถึงกับอึ้งขนลุกวาบวาบเลยน่ากลัวมากแต่ก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นผมรีบบอกกับแฟนว่ามึงอย่าหันไปมองนะแล้วก็อย่าไปพูดท้าทายอะไรเขาอีก แฟนผมก็เลยทำเป็นไม่สนใจเหมือนกัน ขับเลยไปสักพักผมสังเกตเห็นแฟนผมเงียบเหงื่อแตกเป็นเม็ดๆเลยผมถามแฟนว่าเป็นอะไรแฟนผมก็ไม่ตอบจนผมมองกระจกหลังเห็นผู้หญิงคนนั้นมาเกาะอยู่ที่กระโปรงท้ายลักษณะนั่งยองเอามือทาบกับกระจกหลังอยู่ผมเห็นแบบนั้นก็เหยียบสิครับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วแต่พอจะถึงอีกโค้งก็มีเงาดำเงาดำคล้ายหมาวิ่งตัดหน้ารถเสี้ยววินาทีนั้นผมคิดในใจว่าถ้าเป็นหมาก็ขอให้มันอโหสิกรรมให้ผมด้วยแล้วกันเพราะผมขับมาไวมากถ้าเบรกหรือหักหลบหมารอดแต่ผมกับแฟนอาจจะตายได้ผมเลือกที่จะพุ่งชนครับแต่ปรากฏว่าว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยมองดูกระจกหลังก็ไม่เห็นอะไรบนถนนเลยและผู้หญิงที่เกาะท้ายรถก็หายไปแล้วเช่นกันขับต่อไปได้อีกหน่อยผมเริ่มไม่ไหวละเจออะไรมาเยอะมากช่วงเวลานั้นคือตีสี่เกือบตีห้าแล้วผมเห็นพระรูปหนึ่งยืนกวาดวัดอยู่ผมเลยเลี้ยวรถเข้าไปลงจากรถแล้วนมัสการหลวงพ่อแต่เหมือนท่านรู้ท่านพูดมาก่อนเลยว่าโยมคงเจออะไรมาเยอะสินะงั้นก็นอนพักเอาแรงที่นี่ก่อนเช้าแล้วค่อยไปกันต่อ จากนั้นผมกับแฟนก็ลาท่านขึ้นรถกัน เพราะเหนื่อยมาก ในรถผมมีกระติกน้ำร้อนกับมาม่า คือตุนเสบียงไว้เผื่อไม่เจอร้านอาหารจะได้มีของกิน ผมก็กินมาม่ากับแฟนจนอิ่ม เสร็จแล้วก็ปิดไฟรถนอนกัน ก่อนนอนผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนหกโมงเช้า พอนาฬิกาปลุกดังผมก็สะดุ้งตื่น แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกสุดๆ คือสถานที่ที่ผมจอดรถนอนนั้นมีแต่ป่าต้นกก ไม่มีวัด ไม่มีพระ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมรีบปลุกแฟนขึ้นมา แฟนก็งัวเงียพูดว่าหลวงพ่อท่านออกบิณฑบาตแล้วเหรอ ผมเลยบอกแฟน มึงแหกตาดูก่อน พอแฟนผมเบิกตามองเท่านั้นล่ะ มันบอกรีบถอยรถกลับออกไปเดี๋ยวนี้เลย ผมก็ไม่รอช้า รีบถอยรถเหยียบสุดแรงเกิด ผ่านป่าต้นกกสูงประมาณเมตรครึ่งจนออกมาสู่ถนน ตอนนั้นฟ้าสว่างแล้ว ผมเลยรีบขับรถไปบ้านทันที ไม่รีรออะไรแล้ว จนไปถึงบ้านผมก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วรีบพากันไปวัดใกล้ๆบ้านทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้น หมาตัวนั้น และวิญญาณพระตรงป่าต้นกกนั้น ตามด้วยอาบน้ำมนต์ล้างซวยกันยกใหญ่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ